โอเคอ่ะพร้อมยังค่ะ
คุณ
โอเค
Hello, how are you?
ฮัลโหล
Very good.
ฮัลโหลสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะมีใครเข้ามาหรือยังคะ สวัสดีค่ะขอต้อนรับเข้าสู่นิวฮอลแลนด์นครราชสีมานะคะสงวนพงษ์แทรคเตอร์โคราชค่ะแล้วก็พี่อ้อยนะคะ มีใครเข้ามาหรือยังคะวันนี้ทักทายยามเย็นนะคะวันนี้ทักทายยามเย็นค่ะ พบกับบรรยากาศไลฟ์สดนะคะกับพี่อ้อยนะคะ นี่เลยจะเห็นนะคะจะเห็นบุคคลสำคัญนะคะวันนี้ค่ะ มีใครเข้ามาหรือยังคะ FC ทุกท่านค่ะทักทายนะคะ เย่ค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดีทุกท่านค่ะ ค่ะ จะเห็นในภาพนะคะวันนี้นี่มีชาวต่างชาติมายืนกับพี่อ้อยด้วยเย่มี FC เข้ามาแล้วสวัสดีค่ะทักทายนะคะทุกท่านสวัสดีค่ะ เย่ นะคะเดี๋ยวพี่อ้อยกลับกล้องนิดนึงนะคะ
ทีนี้ ตอนนี้หรือที่ผ่านมา
เย่ ค่ะสวัสดีทุกท่านนะคะวันนี้พี่อ้อยพาไลฟ์สดยามเย็นนะคะที่สงวนพงษ์แทรคเตอร์นะคะค่ะขอต้อนรับเข้าสู่เพจ สงวนพงษ์แทรคเตอร์มิตรภาพนะคะ ที่บริษัทสงวนพงษ์แทรคเตอร์ค่ะ
ไล่มา
ค่ะ วันนี้นะคะจะเห็นค่ะบุคคลสำคัญค่ะเข้ามาเยี่ยมชมนะคะที่โชว์รูมสงวนพงษ์แทรคเตอร์ค่ะ เย่ค่ะจะเห็นนี่เลยนะคะ นี่ค่ะ จะเป็นทางผู้บริหารจาก CNH นะคะ CNH ประเทศไทยค่ะแล้วก็นี่เลยนะคะ คนนี้คือ Mr.นุกูลค่ะเจ้าของผลิตภัณฑ์ รถแทรกเตอร์นิวฮอลแลนด์ TT 3.50 นะคะแล้วก็ ซีรีส์อื่นๆด้วยนะคะเย่นี่เลยนะคะ <laughs> มิสเตอร์นุกูลนะคะนี่เลยค่ะเจ้าของผลิตภัณฑ์ตัวจริงเลยค่ะนี่เลยค่ะ เป็น เขาเรียกอะไรนะคะอาจารย์เหลานี่เลยค่ะแนะนำอาจารย์ วินัยด้วยนะคะ <laughs> อันนี้ก็จะเป็นค่ะอาจารย์จาก CNH ประเทศไทยนะคะ ทางมิสเตอร์นุกูลนี่มีตำแหน่งอะไรนะคะอาจารย์เหลา
Specialist ครับของ Product ครับ
เป็นของ product เนาะเป็นเจ้าของ product เนาะเป็นเจ้าของผลิตภัณฑ์เนาะค่ะ
ขายจริง
เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวขอไป ดูแล้วก็มีอันนี้นะคะก็ท่านประธานนะคะคุณบุญช่วยสงวนพงศ์นะคะมาต้อนรับด้วยแล้วก็อีกท่านหนึ่งคือมิสเตอร์ริชาร์ดค่ะคนนี้ก็เป็นเจ้าของ product ของซีรีส์10นะคะ 7610S วันนี้ก็เข้ามาเยี่ยม ทางสงวนพงษ์แทรคเตอร์นะคะรู้สึกเป็นเกียรติมากค่ะแล้วก็มาพูดคุยเกี่ยวกับ ตัวผลิตภัณฑ์นะคะ
เพราะว่ามันว่า family size
แล้วก็นี่เลยค่ะคุณต้นเป็น
เพราะว่าเมื่อก่อน
sales manager นะคะ area ค่ะ
ขายพอมี
ดูแลทางสงวนพงษ์แทรคเตอร์นะคะ
ตัวนี้แย่งกัน
ค่ะ
ตัวนี้ขายตัวนี้ตัวนี้ขายตัวนี้
ค่ะ
เรา
Hello Mr. นุกูล
สู้เขาไม่ได้ พอไม่เอา
present
ก็เอาราคาที่
present ให้หน่อย present
เฉียดยุงบ่อยๆถ้ามันขายได้ไปบ่อยๆ
โอเค present for channel
So basically this is our
ค่ะ
TT3.50, which is 49.5 horsepower tractor with new styling, 8x8 transmission, and this is the best in class lift capacity,
อาราว
1800 kg.
ดังๆ
And this is tractor which is fitted with the front blade
นี่เลยนะคะ
Second hand and how many new
application, with remote valve,
you sell? Is the second hand go up or down?
everything. This tractor comes with the increased tire size, which is not available in any
ก็คือตอนนี้คือขายมือสองหรือมือหนึ่งมากกว่า
This year it's
other competition tractors within the 50 horsepower segment. So this is overall a fully waterproof tractor,
is okay.
ready to be used in the multi-utility applications, specifically for the rice mill applications, other multi-utility applications.
I think, I mean,
This is the best in class product which we offer from New Holland side
this I love it, but it's very heavy.
in 50 horsepower category.
Right?
Thank you very much.
<laughs> โอ้ขอบพระคุณค่ะ
No problem if you land.
ดีฟังกันนะคะ เจ้าของผลิตภัณฑ์ค่ะ ค่ะ
Please give us more chances to
It's like
ค่ะ
have our other offering, which is from 40 horsepower up to 90 horsepower tractors in TT4 and TT3 series.
the other, but then you don't have a small like a TCR.
ค่ะ
They're not very successful.
เย
Thank you very much.
้ ขอบคุณค่ะ โอ้รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งเลย <laughs> รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่ง <laughs> นี่วันนี้เป็นพระเอกให้พี่อ้อยเนาะในช่อง YouTube ของพี่อ้อยนะคะมิสเตอร์นุกูลค่ะขอบพระคุณมากเลยค่ะเย้ค่ะโอ้ย <laughs> เจ้าของผลิตภัณฑ์มาเองนะคะเพราะฉะนั้นทุกท่านนะคะมั่นใจได้นะคะในตัวผลิตภัณฑ์นิวฮอลแลนด์นะคะตระกูล TT ค่ะก็เจ้าของผลิตภัณฑ์ท่านมา present ด้วยตัวเองเลยค่ะว่าสินค้าของเราคุณภาพขนาดไหนนะคะเพราะฉะนั้นมั่นใจได้นะคะนิวฮอลแลนด์ทุกรุ่นเลยนะคะ <laughs> ค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะโอ้ยดีใจค่ะก็นะคะท่านใดที่สนใจนะคะอยากได้รถไถคุณภาพไว้ใช้งานนะคะทุกรุ่นเลยนะคะก็ติดต่อสอบถามเข้ามาหาพี่อ้อยนะคะ ค่ะที่เบอร์ 0619539646 นะคะนี่ก็เตรียมส่งมอบกันทั้งนั้นเลยนะคะรถที่จอดอยู่นี่ค่ะอันนี้ก็จัดส่งที่อำเภอคงนะคะ 3.50 ค่ะ อันนี้ก็ไปที่คูเมืองค่ะคูเมืองบุรีรัมย์นะคะแล้วก็ อันนี้ 3.40 ค่ะ 3.40 แล้วก็ 3.50 ค่ะ ค่ะ ก็ถัดไปก็ 7610S เลยนะคะก็เมื่อวานนี้ก็มีลูกค้ามาจองค่ะมาจาก ทางไกลค่ะเมื่อวานนี้เนาะค่ะนี่เลยนะคะ ก็ตัวนี้ก็มีจัดส่วนลดให้นะคะ 300,000 เลยค่ะ 7610S ตัวนี้นะคะค่ะ ก็วันนี้ก็รับจองอีกนะคะที่อำเภอห้วยแถลงค่ะ 7610S ค่ะตัว 105 แรงม้านะคะเพราะว่ามีส่วนลดให้ถึง 300,000 เลยนะคะ นี่สองคันนี้ก็จองแล้วค่ะ สรุปนี่จองแล้ว3คัน เพราะว่าวันนี้ได้จากห้วยแถลงโคราชด้วยอีก1คันค่ะค่ะ ยอดจองรัวๆกันเลยค่ะตอนนี้นะคะ เพราะฉะนั้นรีบนะคะ ทุกท่านรีบนะคะ ค่ะ รีบนะคะนู่นอีกคันหนึ่งนะคะคันนู้นก็ มีส่งค่ะที่ชัยภูมิค่ะคันนู้นค่ะ 3.50 ค่ะวันอาทิตย์นี้ค่ะ ตอนนี้ก็หน้าขายหน้าทำงานแล้วเนาะค่ะ ที่ท่านใดที่กำลังมองหารถไว้ใช้งานนะคะ ทุกท่านเรียนเชิญนะคะ ติดต่อหาพี่อ้อยนะคะ มีส่วนลดโปรโมชั่นให้ทุกรุ่นเลยค่ะ ทุกรุ่นเลยค่ะ เย้ค่ะ วันนี้รู้สึกเป็นเกียรติมากค่ะ ท่านผู้บริหารจาก ทาง CNH นะคะ ได้เข้ามา เยี่ยมชม ทาง ท่านประธานแล้วก็ทางพี่อ้อยนะคะ ได้พูดคุยค่ะ เกี่ยวกับตัวผลิตภัณฑ์ค่ะ ว่ามีปัญหาตรงไหนงานขายเป็นยังไงอะไรประมาณนี้นะคะค่ะ ก็นี่แหละค่ะสร้างความมั่นใจให้กับลูกค้าเนาะแล้วก็ทางสงวนพงษ์แทรคเตอร์ก็ยินดีที่จะบริการลูกค้าทุกท่านเลยนะคะค่ะ วันนี้นะคะ ยังไงพี่อ้อยก็ขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่ติดตาม ค่ะติดตามพี่อ้อยทุกช่องทางเลย แล้วก็ขอฝากติดตามต่อๆไปด้วยนะคะค่ะขอบพระคุณมากนะคะ วันนี้พบกับบรรยากาศไลฟ์สดของพี่อ้อย แล้วพบเจอกันในโอกาสต่อๆไปค่ะ สวัสดีค่ะ เย้ เย้ bye bye นุกุล bye bye โอเค bye bye see you see you.